สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้า มื้อนี้บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะจ้า พามาตัดหญ้าสวนยางก่อนพี่น้อง กราบสวัสดีไปทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก นำเนาะจ้า หลายมื้อแล้วพี่น้องบ่ได้มาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งจ้า มื้อนี้มานำรถเสี่ยหนึ่งคือเก่าจ้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ จ้า มื้อนี้ได้เครื่องตัดหญ้ามาจ้า เสี่ยหนึ่งเลยมาลองก่อนจ้า มาลองตัดอยู่สวนเจ้าของก่อนเนาะจ้า คันเป็นท่าคันจั่งใดก็ออกรับจ้างก่อนเด้อพี่น้อง เสี่ยหนึ่งว่าได้ลองเบิ่งสวนเจ้าของก่อนจ้า เพิ่นก็ขอขอบคุณพี่น้องนะจ้ะที่กดไลค์กดแชร์ให้น้ำฝนเนาะจ้ะ เขาตัดสวนของเจ้าของนี่ล่ะจ้ะก่อน ถ้าเป็นท่าจั่งใดก็สิพู้นล่ะจ้ารับจ้าง ไปเท่าใดก็จั่งว่ากันเนาะจ้ะ ร่องหนึ่งนี่สิแล่นอยู่ประมาณสองสามรอบพู้นล่ะจ้ะ จั่งสิเบิดคลองหนึ่งเนาะจ้ะ รกคักพี่น้อง สวนยางบ่ได้ตัดจักเที่ยจ้ะ มื้อนี้ตัดแล้วก็สิใส่ปุ๋ยเนาะจ้ะ แล้วจ้ะก็ปั่นนั่นดีอยู่จ้ะ แต่ว่าก็เข้าใกล้เพิ่นบ่ได้ดอกพี่น้อง ใหญ่ เพราะว่าตัดยามนี้เนาะจ้ะ ตัดแล้วเราก็สิใส่ปุ๋ย ร่องหนึ่งนี่สิประมาณจักสองสามรอบนี่ล่ะจ้ะ จั่งสิเสร็จเนาะจ้ะ จั่งสิแล้ว มื้อนี้ก็มากับบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะจ้ะ หลังจากที่เราไปรับจ้างมาแล้วเนาะจ้ะ เราก็เอาเครื่องมาตัดหญ้าอยู่สวนเรานี่ล่ะจ้ะ ขออภัยในกล้องสั่นแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ว่ามื้อนี้ก็ลืมขากล้องอีกคือเก่าล่ะจ้ะ ตอนแรกว่าสิมาทดลองเบิ่งก่อนจ้ะ ทดสอบเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ก็เลยบ่ได้ถือขากล้องมานำแหมจ้ะ นี่เนาะจ้ะ ที่ว่าเพิ่นตัดแล้วจ้ะนี่ ออกมาก็สิหมุนแบบนี้ล่ะจ้ะนี่ เบิ่งหม้องความแตกต่างโลดจ้ะ ฝั่งทางหนึ่งมันก็สิรกเนาะจ้ะ อีกฝั่งทางหนึ่งเพิ่นตัดไปแล้วเนาะจ้ะ เบิ่งจั่งซี้มันบ่ค่อยรกปานใดเดะพี่น้อง แต่ว่าถ้าออกมาเบิ่งอันนี้แล้วแล้ว มันยามเรากรีดมันก็ย่างยากแหมจ้ะ ก็เลยให้เสี่ยหนึ่งนี่มาตัดให้จักหน่อยเนาะจ้ะ ช่วงนี้เพิ่นก็งานหลายอยู่จ้ะ แต่ว่าน้ำฝนบ่ค่อยได้ไปนำเพิ่นปานใดจ้ะ เบิ่งใบมีดพี่น้อง จักมีดเข้าบ่เข้า สังเกตเบิ่งต้นไม้เด้อจ้ะ ก็ตัดหมุนออกมาเลยจ้ะ คันเราบ่อันนั้นเราก็กลับคืนมาลูบใหม่ก็ได้เนาะจ้ะ ถ้าบ่นั้นเราก็ถอยหลังเนาะจ้ะ ถอยหลังลูบเอา แต่ว่าเราเอามาใส่หกสิบนี่ก็เครื่องมันก็อยากน้อยเนาะจ้ะ ว่าซื้อมานี่สำหรับ mu forty-nine เนาะจ้ะ นี่ก็ไปเช่าของเพิ่นมาจ้ะ เพิ่นก็มาส่งมื้อเช้านี่ล่ะจ้า เครื่องตัดหญ้า เราตัดแล้วแล้วยามเราย่างกรีดยางเนาะจ้ะ เราก็สิได้ย่างง่ายเนาะจ้ะ เราก็สิบ่ได้แบบนั่นเนาะจ้ะ เราก็สิบ่ได้หลีกหญ้าแหมพี่น้อง เราตัดลงแบบนี้แล้วแล้วมันก็ได้ย่างง่ายเนาะจ้ะ หรือว่าเราย่างหยอดนำกดยางจั่งซี้พี่น้อง มันก็ย่างง่ายเนาะจ้ะ ถ้าหกสิบจั่งซี้มันก็สิเครื่องใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งอยู่จ้ะ อันนี้มันเมตรสี่สิบจ้ะนี่ตัวนี้ เพราะว่าสั่งมาสำหรับ mu forty-nine เนาะจ้ะ แต่ว่านี่ก็มันก็ใส่ได้คือกันพี่น้อง ก็ใส่ได้คือกันจ้ะ ถ้าถามว่ารถอันอื่นใส่ได้บ่ก็ใส่ได้เนาะจ้ะ แต่ว่าเราก็เบิ่งต้องเบิ่งรูสลักมันพร้อมเนาะจ้ะ แต่ว่านี่ก็เอามาใส่หกสิบเนาะจ้ะ M หกศูนย์สี่ศูนย์นั่นล่ะจ้ะ เสี่ยหนึ่งไปเช่าเพิ่นมาเนาะจ้ะ ทั้งเช่าทั้งทดลองล่ะจ้ะ ว่ามาทดลองแปลงแรกเนาะจ้ะ คันมาว่านั่นเราก็แล่นลายตัดอีกก็ได้เนาะจ้ะ แต่ส่วนมากน้ำฝนก็บ่ค่อยแล่นลายตัดดอกจ้ะ ที่ไปเช่าของเพิ่นมาก็บ่ค่อยแล่นดอกจ้ะ แล่นลายตัด เพราะว่าเราแล่นแต่ลายนี่อย่างเดียวจ้ะ ลายตรงอย่างเดียวเราก็ย่างได้แล้วแหมจ้ะ ถ้าคันผู้ใดก็นี่ก็สามารถแล่นได้คือกันจ้ะ เฮ็ดได้คือกัน เราก็มันก็ได้แบบย่างง่ายย่างดีพร้อมแหมจ้ะ ต้นไม้น้อยๆเนี่ยมันก็ ตัดออกดีอยู่จ้าตัดได้อยู่ เพราะว่าใบมีดมันก็ใบใหญ่อยู่เนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้น้ำฝนขอ ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำฝนเฮ็ดคลิปต่อๆไปแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้น้ำฝนขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า